สวัสดีปีใหม่จ้ะพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่หนึ่งของเดือนหนึ่งของปีใหม่ ป้ามะยางเฮ้อหรือว่าอย่างขับรถมาเที่ยวน้ำทงไฮทงนะ ตามเคยจ้ะอันนี้คือถนนที่ป้าขับมา มันเป็นหมอกพี่น้อง มันเป็นหิมะขาวไม่สามารถที่เห็นอย่างได้ นี่สิย่างเขาไปเบื้องต้นไม้นี่แล้วจ้ะ ซึ่งเคยเห็นเมื่อหลายปีที่แล้ว นี่ถนนเป็นจั่งซี้พี่น้องสิบ่ค่อยเห็นหยังเด้อจ้ะเด้อ แค่อยู่บ้านแล้วมันเหงาเลยพี่น้อง ผู้คนมันก็นอนนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ ป้าก็เลยคิดอยากออกมาเนี่ยแหม อยากออกมา มันนั่นหิมะลงเมื่อวานนี่พี่น้อง ออกมาเที่ยวมานั่น มองอย่างบ่เห็นดอกเด้อจ้า เห็นจั่งซี้แหละ ก็สิเป็นหิมะขาวๆกับหมอก นะคะ อันนี้เบื้องต้นนี่น้ำกันว่ามีบ่ เออ ต้องขอลืมอวยพรให้เพื่อนเพื่อน ทุกคนชาว YouTube หรือว่าทั่วโลก ผู้ชมด้วยกัน ขอให้มีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องก็เห็นเห็ดนะจ้ะ อะไรกับอู้นี่ <laughs> นอนมันนั่นจ้ะ เห็ดอิโนกิพี่น้องนี่ นี่คือเห็ดน้ำแข็งจ้ะ <laughs> เห็ดที่มาไหมพี่น้อง เห็ดที่มาอู้ยผุนๆอยู่ข้างล่างก็มีพี่น้องอู้ย เอาบ่เอาแต่กระตามาด้วยพี่น้องนี่เห็นปะเอ้า นี่นี่เห็นปะเห็ดที่มาจ้ะพี่น้องบ่แข็งนะจ้ะนิ่มๆอยู่เนี่ย บานแล้ว <laughs> พูนอยู่พูนก็มีพี่น้อง นี่นี่ตรงนู้นก็มีนั่นนะ น่าพี่น้องแต่ว่าโอ้ my god พี่น้องเอ้ยมันไปใส่มันบ่เห็นหุงหรอกจ้าเพราะว่ามันอันนี้เด้อ นี่โอ้ยมันถึงพอเปื่อยบ่พี่น้องนั่น นั่นนะพี่น้องเห็นว่าเหลืองเหลืองไหนวะ กำลังขึ้นจ้ะ กำลังขึ้นเนาะพี่น้องนะ โอ้ยพุ่นกับมีนี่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 เหลืองเออแล้วพี่น้องนี่อีโนกิกำลังขึ้นนะจ้ะ โอ้ยฮะ โอ้ยทั้งหัวกับพี่พี่น้องนุ่น ไอ้เหรอ แต่ว่าอันนี้อ่ะพี่น้องดู กำลังขึ้นจะโอ้ยน้ำ อันปุ่นต้นพุ่นก็มีพุ่นข้างในพุ่นพี่น้องโอ้มนเข้าไปบ่ได้ปุ่นต้นพุ่นก็หลาย เพียงบ่ มาหิมะล้นใส่หัวจ้า ไม่เอาแล้ว นะ หิมะล้นใส่หัว ถ้าเป็นโต เจ้าว่าอย่างไว้หัวสายละพี่น้องว่า อืม ตรงนี้มีอะไรไหมคะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่น้องอากาศสิบ่บ่หนาวเด้อจ้ะ อุ้ยเห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่ว่าเห็ดอะไรบ่ฮู้เพราะมันมันอยู่สูงแล้วก็แม่ มีอ่ะ นั่นๆๆพี่น้อง เห็นปะ น่าจะเป็นเห็ดไอ้ นางลมนะคะ ที่สูงแล้วก็มีหิมะกบน้ำนั่นเห็นปะ มีเห็ดหิมะ <laughs> กบน้ำ เอาเป็นว่าเอ้า นี่ก็มีจ้ะพี่น้องเอ้าเห็นมั้ยนั่น พวกก็ต้องเอาน้ำแข็งลงก่อนค่ะเพราะมันก็สิโล้นจะค่อยเปียกมันนะ พี่น้องจ๋าโอ้ย เห็นนั่นแต่บ่ฮู้ว่าเห็ดอะไรนะจ๊ะ นี่จะเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อ เห็ดอะไรนะเนี่ย เออเห็ดนางล้มจ้ะพี่น้อง เห็ดนางล้มจ้ะเห็ดนางลมน้อยนะ นั่นเห็ดอีกช่อหนึ่งอะจ้ะ นี่นี่เห็นปะ มื้อนี้บ่ได้เจตนาว่าจะมาหาเห็ดหรอกนะคะ แค่ออกมาสำรวจดูว่า สภาพโอ้โหน่ะ เออ สภาพของการ นี่นะคะ หิมงหิมะลงแล้วมันเป็นยังไง อ๋อนี่นี่นี่พี่น้องมีเห็ดอีหลีเห็นไหมน่ะ นะเดี๋ยวป้าเอาอยู่ดอก อุ้ยนี่ทั้งนี้ก็มี แต่อันสูงก็ว่าเอานะคะเอาตำตำ เพราะว่าอยู่แต่ในบ้านน่ะพี่น้องมันอุดอู้นะ เอาเห็ดใส่ถุงกันนะพี่น้องจ้า เนี่ยค่ะจะไปเอาทางไหนทางพุ่นบ่ อันนี้ต้องเอาหิมะออกจากก้านไม้ก้อนทำมาสร้างของกสิเปียกมาดับพี่น้องอันนั้น ก็สิบูเข้าไปได้ โอ้ยพุ่นนี่สูงๆก็มี นี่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 เอาหิมะออกให้หมดถ้าว่าสั่นก็เปียกแน่ นู่นนะพี่น้องไปทางพุ่นดีกว่า เว้ย เอายากเลยจ้ะเพราะว่า มันเปียกเนาะ ขนาดจอดรถไอ้พุ่นยังมองไม่เห็นเลยพี่น้องเห็นเป็นเงาเงาหนึ่งนะ เห็นไปแค่เงาเงา เก็บเห็ด อันสูงก็เอาไม่ได้ น่ะเห็ดอินุกิก็มีเห็ดนางล้มก็มีจะต้นนี่ โอ้ เนาะโอ้ย อันนี้นี่นี่นี่อ่ะ ไม่อยาก แต่อยากหัวแทบพี่โอ้ย เอาออกไปให้เหมือนนะน้ำแข็งนี่นะคันว่าสั้นในเปียกอะจ้ะ เนาะว่านี่เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดนางลมจ้ะ อันนี้บ่ได้ไกลบ้านป้าเด้อจ้ะ อยู่ไกลๆเองพี่น้องนั่นเห็น อืมยังมีอีก เอาเคี่ยวเคี่ยว เคี่ยวเคี่ยวโอ้ยนี่เฒ่าแล้วว่าเอาจ้ะ นี่นี่เอาแต่อ่อนๆเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ เอาแต่เด็กน้อยไปใส่ต้มจืดนะ เห็ดอุ้ย เปียกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น่าเอาไปใส่ต้มจืดอะไร เอ้ย โอ้ย โอ้ยเปียกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปใส่ต้มอ่ะ เฮ้ย เอาไปใส่ต้มจืดเอาไปย้ำอ่ะอุ้ยลนลนลน นะโอ้โอ้โอ้ นี่จ้ะ เอาพี่น้องเอา คือขาดขาดแหว่งแหว่ง เอา โอ้ยพี่น้องทายยากยากจ้ะพี่หังบ่ มันเป็นน้ำแข็งอะพี่น้องเออ นี่เห็นไหม เนี่ยพี่น้องได้ ได้จานหนึ่งนะจ้ะ ป้าบ่ได้อยากได้หลายดอก เพราะว่าเอาไปมันก็เป็นภาระเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็แค่ออกมาเบิ่ง โอ้ โอ้เบิ่งนอกบ้าน โอ้ยโอ้โอ้เดี๋ยวพักกันพักกันเปียกหมดแล้ว พี่น้องมาเบิ่งอีกต้นนี่นี่ นี่ต้นนี้เอาโอ้ยนั่นนั่นอิโนกิอยู่หันก็มี พอละพอละเห็ดต้น นี่นี่อิโนกิชอบบ่ไงแล้วพี่น้องนี่ นะเหลืองเหลืองเนี่ย ต้องสั้น ต้องสั้นที่มาออกกัน นั่งสั้นน้ำแข็งจากต้นไม้กันมาสั้นเข้าไปเขาก็เปียกหมดเลย มันนี่นะเห็นปะ เอาออกให้หมดเอาออกให้หมดว่าเขาก็เปียก <laughs> อิโนกิมันบ่โอ้ย เนาะ บ่แมนอันนี้อันนึกว่ามันอิโนกิพี่น้อง เห็ดนางล้มเปื่อยแล้วจ้ะเฒ่าแล้วไม่เอา เห็ดนางล้ม โอ้ยเมื่อกี้เห็ด โอ้ย เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย ค่อยละเงืดหาย แม่พี่น้อง เห็ดอีหยังวะเห็ดอุ้ย เห็ดหูหนูพี่น้องดูดู ได้นายเต็มเลยแต่ว่า อ่าพี่น้องดูนั่น เห็ดหูหนูจ้าเห็ดหูหนู ว้าวนี่นี่นี่เห็ดหูหนูเต็มต้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเอาเห็ดหูหนูจ้า ไปย้ำรวมเลยล่ะมือนี่ย้ำรวมมิดโอ้ยก่อนลื่นลื่น ป๊าด พี่น้องดูนั่น ป๊าดพี่น้องเห็นไหมป๊าด ป๊าดป๊าดเต็มต้นแล้วพี่น้องเนาะไอ พี่น้องดูนี่โอ้ย ขอพ่ได้ปิดรถนะพี่น้องขอสตาร์ทรถอยู่ไว้ก็ต้องออกไปรถใหม่นี่นี่ ป๊าดพี่น้องดูเห็ด เห็ดหูหนูพี่น้องขาดู ป้าเจ้า เปื่อยกับพองนั่นพี่น้องจ้าดู ป้าดูเฒ่าแล้วพี่น้อง ป้าเฒ่าแล้วดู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  เออเพิ่นเฒ่าแล้วนะดู ไม่ ไม่เอานะพี่น้องพี่นะเพิ่นเฒ่าอ่ะพี่น้องจ้าดู หลายค่ากับพี่น้องดู ป้าดูดู พวกเราพี่น้องดู นี่อ่อนๆอยู่จ้า อุ้ย แล้วก็ต้องไปปิดรถกันพี่น้องแขวน แขวนสตาร์ทรถไว้ข้างทาง มันมืดข่อยมองไม่เห็นรถแต่คนอื่นขับไป โอ้ my god นะ โอ้ยเห็ดมันนี่หลาย เห็ดหูหนูได้พี่น้อง โอ้ย ทุลักทุเลขนาดเลยจ้ะ มองนี่ อุ้ยเห็ดหลายแท้เอ้า มองเข้ามาเนี่ยบ่หูเลยว่ามีเห็ดพี่น้องจ้ะ โอ้ย ว้าวโธ่เห็ดหลายแท้เนี่ยพี่น้องดูเปื่อยหมดเลยจ้ะ นี่เห็นปะ หลายแล้วเปื่อยหมดแล้วค่ะพี่น้องนี่เห็นปะ ไม่กอด นี่ ป้าโถ จะได้ให้เนี่ยเปื่อยหมดเลยพี่น้อง นู่นเนี่ยต้นนั่นก็มีค่ะต้นนั่นก็หลาย โอ้พี่น้องเอ้ยเคยเห็น อุ้ย <laughs> เป็นแต่อยากหัวแท้นี่ เต็มต้นเลยพี่น้องนู่น เห็ดหูหนูแต่ว่าเขาไปเอายาก แล้วต้นนี้เป็นหนามอ่ะพี่น้องนี่นี่ ต้นนี้เป็นหนามหนามหนาม แล้วว่าเห็ดหลายแท้เห็ดหูหนู อ๋อ โอ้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 สั้นออกค่ะไม่สั้นก็เปียกหมดแน่ เนี่ยพี่น้องมึงต้องเห็ดหูหนูเต็มเลยนี่ เออ my god พวกเราพี่น้องมึงดู โอ้ย โอ้พี่น้องดูน่ะเต็มต้นเลยอ่ะ พวกเราพวกเราพี่น้องพวกเรา พวกเรา โอ้โหพวกเรา เต็มเลยพี่น้องดู ยังมองค้นๆเนี่ยพี่น้องหลาย ว้าว เห็ดหลาย แต่เขาไปเอาบ่ได้จ้ะมันมี มีหิมะแล้วก็ลื่นแล้วก็หนามพร้อมเนี่ยเนี่ย ต้นหนามเนี่ย ว้าโถเขางามแท้ นั่นแม่พี่น้องเอ้ยว่ะ เอ้ยงามงามว่ะ เรือ น้ำมันนี่ก็หลาย น้ำมันนี่ก็หลายพี่น้องแต่ว่าเขาเปื่อยนะ เดี๋ยวตั้ง นี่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 เสียนี่มันค้นค้นเนี่ยจ้ะ เนี่ยเนี่ยอยู่หมองค้นค้นเนี่ยเนี่ย เห็นปะเห็นไหมนะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยเขาไปเอาว่าอะไรมันเป็นหนาม โอ้ทั้งหนามทั้งไอ้นั่นนะจ๊ะ เอ่อทั้งทั้งหนามทั้งไอ้หิมะ ดูดู โอ้ยเนาะ โน่นน่ะ โอ้เห็ดหูหนูหลายคักจ้ะ ว่าได้ผ่านมาจังทางนี้จักเทือน่ะพี่น้องดู โอ้เนาะ กองอุยุเลยพี่น้องนี่อยู่โค้นโค้นนะจ๊ะ ชะเธอ เธอทำให้ฉัน ฮ่านะ ไหนดูนี่ดิ อยู่แถวนี้สิมีไหมอ่ะ มีอะไรหรือเปล่ามีอย่างบอ น้ำมันนี่มีอะไรบอ อันนี้เป็นทุ่งนาแล้วพี่น้องในทุ่งนา ว่างเปล่า ทุ่งนาที่แสนจะว่างเปล่า เอ้ยนี่ก็เห็ดหูหนูอ่ะพี่น้องนี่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  นั่นนั่นนั่นเห็นปะ นี่ก็เห็ดหูหนูจ้ะ อ่าฮะ เห็ดเอ้ยเห็ดหูหนู มื้อนี้บ่ค่อยอยากเก็บเด้อจ้ะพี่น้องเพราะหยังบ่ มันเปียกหิมะกำลังสิละลายมันก็ล่นมาใส่หัวเฮาเนาะ เอ้ยนี่เห็ดหยังนี่ เห็ดอะไรอ่ะ ว้าดอิโนกิไหมพี่น้องดูดอกบักใหญ่นี่ เหลืองเหลืองเหลืองนี่อิโนกิค่ะ อืม มีอะไรอีกไหม นั่นก็อิโนกิอยู่ข้างไหนนะจ๊ะ ย่างมึงก็พี่น้อง ว่ามีแล้วจ้ะ ว่ามีแล้ว อืม เฮ้ย โอ้โห เนี่ยพี่น้อง โอ้ยคุณพี่น้องเห็นนางล้มจ้ะเห็นว่าคุณ นี่ค่ะ โอ้ย เห็นนางล้มพี่น้องนั่น โอ้นั่นคือเห็นนางล้มจ้ะ อยู่สูงนะ อยู่ที่สูง นะ นี่อิโนกิ อิโนกินะอิโนกิกำลังเกิดจ้ะ อิโนกิกำลังเกิดเหลืองอ้อยนั่นนะ อู้นั่นก็เห็นนางล้มมันเถ่าไปเนี่ย นะพี่น้องสงสัยเถ่าแล้วจ้ะ เอาเอาเอา อุ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้ยแม่ โอ้ ว้าวว้าวว้าว โอ้นั่นก็เห็ดอีหยังนั่น อุ้ยอุ้ยลื่น มันเป็นเนินมันเป็นเนินคูนาเนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่มันน่าสิเป็นเห็ดอ่า นี่ก็เห็นนางล้มจ้ะแต่เฒ่าแล้วนะเห็นไหม เฒ่าแล้วเปื่อยแล้วบ่เอาค่ะ นี่มาเบิ่งอันนี้ โอ้ดอกของปุ่นยังอันนั้นอยู่ แต่มันสูงอ่ะพี่น้องบ่เอา อ๋ออันนี้ก็เฒ่าแล้วจ้า นั่นเนี่ยเห็นว่าพี่น้องเฒ่าแล้ว บ่เอาบ่เอา นะ ไม่เอา เห็นบ่โอ้โห พูดแล้วพี่น้องดอกบักใหญ่เลยจ้าพูดอะไรวะ ยังบ่ทันเฒ่าเด้ โอ้ย